FC บึงกาฬชายผู้กลับตัวจากยาเสพติด เพราะแรงศรัทธาในตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้องครับ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของแฟนคลับธรรมดา แต่มันคือเรื่องของปาฏิหาริย์ที่เกิดจากหัวใจของคนคนหนึ่ง คนที่เคยหลงทาง แต่กลับมาเจอแสงสว่าง เพราะเด็กสาวที่ชื่อ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC บึงกาฬเล่าในคลิปช่องพ่อยุทธแม่ติ่งชาแนลว่าเขาเคยจมอยู่ในความมืด ยาเสพติด เหล้าและความสิ้นหวัง แต่วันหนึ่ง เขาเปิดโทรศัพท์ขึ้นมา เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยกมือไหว้ ยิ้มให้แฟนคลับ ร้องเพลงบนเวทีด้วยหัวใจ เขาบอกว่า ตอนนั้นแหละ ผมรู้สึกเหมือนมีคนมาดึงผมขึ้นจากหลุม นั่นคือน้องอุ๋งอิ๋ง ตั้งแต่วันนั้นเขาเลิกยา เลิกเหล้าหันกลับมาใช้ชีวิตใหม่ เพราะอยากเป็นคนดีเพื่อศิลปินที่เขารัก ผมอยากมีโอกาสดีๆ เหมือนอุ๋งอิ๋ง ผมอยากให้แม่ผมภูมิใจ เหมือนที่พ่อโจกับแม่นุชภูมิใจในอุ๋งอิ๋ง เขาพูดประโยคนี้ด้วยน้ำเสียงสั่น และนั่นทำให้คนที่อยู่บริเวณนั้นเงียบ เพราะทุกคนรู้ว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของหมอลำ แต่มันคือพลังศรัทธาที่เปลี่ยนชีวิตคนได้จริง ๆ พลังแห่งการเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของความศรัทธาที่มาจากหัวใจคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง FC บึงกาฬบอกว่า หลังจากได้ดูคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งครั้งแรก หัวใจของเขาเหมือนถูกเขย่าเบาๆ จากพลังบางอย่าง เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่พูดน้อย ยิ้มง่าย กตัญญูแต่กลับมีแรงศรัทธามหาศาล จนทำให้ผู้ใหญ่หลายคนยังต้องยอม เขาเล่าว่า ตอนแรกเขาไม่ได้คิดอะไร แค่เปิดดูคลิปตอนน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงฮักอ้ายหลายเด้อแต่สิ่งที่ทำให้เขาน้ำตาไหล ไม่ใช่เสียงเพลง แต่มันคือสายตาของเด็กคนนี้ สายตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจ และแรงศรัทธาในสิ่งที่เธอทำตั้งแต่นั้นมา เขาเริ่มเปลี่ยนตัวเองทีละนิด จากคนที่ติดยา กลายเป็นคนที่ลุกขึ้นมา เลิกได้ จากคนที่เคยเดินหลงทาง กลับมายืนได้ เพราะแรงใจจากศิลปินที่ชื่อว่าอุ๋งอิ๋ง เขาไม่เพียงเลิกยา แต่เริ่มทำงานสุจริต เริ่มช่วยเหลือคนอื่นในหมู่บ้าน เริ่มพูดให้กำลังใจคนอื่นว่า ถ้าอุ๋งอิ๋งทำได้ ผมก็ทำได้ เด็กคนนี้เปลี่ยนผมได้โดยไม่รู้ตัว เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นแต่มั่นคง นี่แหละพี่น้องคือพลังของศรัทธาที่ไม่ต้องใช้เวทมนต์ไม่ต้องใช้คำสั่งจากใคร แค่ใช้หัวใจของคนที่มีความจริงใจเท่านั้นเอง สาวน้อย เพชรบ้านแพง ไม่ได้เป็นเพียงคณะหมอลำ แต่มันคือเวทีแห่งแรงบันดาลใจ เวทีที่ทำให้คนหนึ่งคนลุกขึ้นมามีชีวิตใหม่ อุ๋งอิ๋ง เทพีแห่งหัวใจ พี่น้องครับ ถ้าเราจะพูดถึงคำว่าศรัทธา วันนี้ผมอยากให้ทุกคนจำชื่อเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไว้ให้ดี เด็กที่ชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เธอไม่ใช่แค่ศิลปินธรรมดา แต่คือผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตคนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC จากอุดร ขอนแก่น สุรินทร์ หรือแม้แต่ FC บึงกาฬคนนี้ ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า น้องอุ๋งอิ๋งทำให้ผมอยากเป็นคนดีขึ้น เด็กคนนี้ไม่ได้มีแค่เสียงเพราะ แต่มีหัวใจที่เต็มไปด้วยความจริงใจและกตัญญู ทุกครั้งที่เธอยกมือไหว้ผู้ใหญ่ ทุกครั้งที่เธอพูดคำว่า ขอบคุณพ่อ พ่อแม่แม่ มันออกมาจากใจจริง ไม่ใช่เพราะต้องทำ และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ศรัทธาของคนดูมันแน่น มันหนัก มันแนบแน่นกับหัวใจ ใครจะเชื่อว่าคนที่เคยจมอยู่ในยาเสพติด จะกลับมามีชีวิตใหม่ เพราะแรงศรัทธาในศิลปินคนหนึ่ง FC บึงกาฬ คนที่เคยเดินในทางมืด วันนี้กลายเป็นคนที่พูดปลุกใจคนอื่นได้ เพราะเขาได้เห็นตัวอย่างของความพยายาม จากเด็กคนหนึ่งที่เริ่มจากศูนย์เหมือนกัน อุ๋งอิ๋งไม่ได้มีเส้นสาย ไม่ได้มีทุน ไม่ได้มีใครปูทาง แต่มีสิ่งเดียวที่เธอมี คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และนั่นแหละ คือพลังที่ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งลุกขึ้นจากความมืด ผมอยากเป็นคนดี เหมือนอุ๋งอิ๋งที่ทำดี โดยไม่ต้องประกาศ เขาพูดน้ำเสียงสั่น แต่ทุกคำมันตรงจากใจ และนี่แหละพี่น้อง คือสิ่งที่เราควรเรียกว่า พลังแห่งศรัทธาแท้จริง ไม่ต้องมีเครื่องเสียง ไม่ต้องมีแสงสี ไม่ต้องมีเวทีใหญ่ มีแค่หัวใจที่ส่งต่อถึงกันได้เท่านั้นก็เพียงพอ อุ๋งอิ๋งไม่ได้แค่ร้องเพลง เธอกำลังสร้างแรงบันดาลใจให้คนเป็นหมื่น เป็นแสน เธอกำลังชุบชีวิตคนที่หมดหวังให้กลับมายืนได้อีกครั้ง ผมอยากให้ทุกคนลองคิดดูสิ มีศิลปินสักกี่คนที่ไม่ได้ให้แค่ความบันเทิง แต่ให้ชีวิตใหม่กับใครบางคน และวันนี้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือหนึ่งในนั้น เธอคือแสงสว่างในหัวใจของหลายคน คือความหวังของคนที่เคยสิ้นหวัง และคือสัญลักษณ์ของคำว่า หมอลำผู้มีหัวใจทองคำ พี่น้องครับ ผมพูดได้เต็มปากเลยว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ได้ยิ่งใหญ่ เพราะเสียงเครื่องเสียงหรือแสงไฟบนเวที แต่มันยิ่งใหญ่เพราะ คนในวงมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ทั้งพ่อโจ ทั้งน้องอุ๋งอิ๋ง และทุกคนที่อยู่เบื้องหลัง คือคนที่ทำให้คำว่า หมอลำ กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และสุดท้ายของเรื่องนี้ เสียงบรรยายเงียบลง เหลือแค่เสียงลมพัดเบาๆ FC บึงกาฬบอกว่าถ้าไม่ได้อุ๋งอิ๋ง ผมคงตายไปแล้ว แต่เพราะเธอผมกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง เพราะบางครั้งแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจไม่ได้มาจากฟ้า แต่มาจากหัวใจเล็กๆ ของเด็กคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่ทุกคนสามารถเป็นแสงสว่างให้หัวใจใครสักคนได้ เหมือนที่อุ๋งอิ๋งทำให้เราเห็น สุดท้ายนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ
หนุ่มบึงกาฬตนาสายาเพิ่นเนาะ
ครับผม
อยู่ในติ๊กต็อกใน
คันคนบึงกาฬ
คนบึงกาฬนะครับ มื้อนี้เราเอากับข้าว เอาต้มมาส่งพ่อยุทธแม่ติงกับทีมงาน นี่ มาพี่นะครับ ว่าโดนๆเนี่ยมาเทื่อหนึ่ง
ครับผม
เราเพิ่นเว้าเรื่องลูกสาวนำ ว่ามาแล้วขนคิงลุกเพิ่นว่า อิหยังก็เพิ่นว่าแต่กี้
ติดยา
ทั้งยา ยาม้า
ยาบ้า ยา เราติดสุดเบิด
ป๊าด
ไปอีหล่าเอ้ย พลอย ให้พลอยเท่าไหร่เด้อ
มาสั่งว่าแต่
เท่าซื้อนี่นะ
บ่อยาก บ่หิวเลย บ่ได้มียามาบำบัดบำหยัง
บ่
แต่กี้นี่ว่ามันจังอยู่เลยติ
โอ้ย ก่อนนี่ 2,000 เม็ด ผมมัน 3 มื้อเบิด 2,000 เม็ดน่ะ ที่ก่อนน่ะ
ปานนั้นเลยตัวนี้
โอ้ย เท่าซื้อนี่ครับ ไปซื้อนี่ไหม
โอ้ย เป็นจังซี่สู่คนเนี่ยเนาะ ประเทศไทยเนาะ คือสิส่วงเซามาเบิ่งเด้อ ย้อนหยัง ย้อนเบิ่งลูกสาว
ครับ
เบิ่งคลิปหลาย
ครับ ว่าอีหล่าให้พ่อเรียกหลายแล้ว ผมไม่อยากให้ยุ่งเกี่ยวกับมันนะ เซาซื้อนี่ไหม